เดี๋ยวเรามาลองความเร็วของ iPad Pro Chipset M4 512 GB รุ่น Wi-Fi เทียบกับ M2 ดูซิว่า Copy ไฟล์จาก SanDisk Extreme เวอร์ชัน2 ความเร็วจะเป็นเท่าไหร่ พร้อมกับ Disk Benchmark ตั้งแต่ 10 GB จนถึง 100 GB มาลองดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ AnB Smart Tech Channel อีกครั้งครับ วิดีโอนี้จะมีหลาย chapter ลองดูตามนี้ได้เลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราจะมาลองดูความเร็วของ Disk Benchmark แล้วก็ทดลองความเร็วของ Speedometer ลองเทียบดูว่า iPad Pro Chipset M4 กับ M2 เนี่ยความเร็วจะต่างกันเท่าไหร่ เริ่มแรกเราจะเริ่มจากตัวนี้เลยครับ เป็น Speedometer เวอร์ชัน2 นะครับ ลองคลิก Run แล้วก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ test ความเร็วของการดูเว็บ แล้วเดี๋ยวเราจะ fast forward ให้มันเร็วขึ้นนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ลองดูซิว่าถ้าเกิดจะใช้ iPad Pro Chipset M4 เทียบกับ M2 แล้วเนี่ย ความเร็วจะเป็นเท่าไหร่ ด้านขวาคือ M4 ครับ เสร็จก่อนเห็นไหมครับ ด้านซ้ายเนี่ยคือ M2 ครับ iPad Pro Chipset M4 ก็ทำสกอร์ได้ที่ 566 ในขณะที่ M2 ได้ 450 แสดงว่า M4 เนี่ยโหลดเว็บไซต์แล้วก็แสดงผลได้เร็วกว่าแน่นอนครับ ต่อไปเราจะมาลองโหลดเกมสัก 2 เกมนะครับ ดูว่าความเร็วในการโหลดของแต่ละเกมเนี่ย iPad รุ่น M4 หรือ M2 จะทำได้ดีกว่า เริ่มแรกที่เกม Diablo 4 Immortal ตัวนี้เราจะทำการโหลดแล้วก็ลองดูการแสดงผลก่อนเข้าเกมเฉยๆนะครับ เราจะยังไม่ลองดูในรายละเอียดของการเล่นเกมสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ทดสอบความเร็วของดิสเฉยๆ เห็นไหมครับ M4 เนี่ยโหลดได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ M2 ยังกำลังโหลดเกมอยู่เลยครับ ยังไม่สามารถที่จะเล่นได้นะครับ ต่อไปมาลอง Call of Duty Warzone ดูนะครับ เกมที่2เนี่ยอาจจะแปลกใจนิดนึงว่าระหว่าง iPad Pro Chipset M4 เทียบกับ M2 แล้วเนี่ยเฉพาะในการโหลดเกมนะครับ ตัวไหนที่จะเร็วกว่าเดี๋ยวเรามาลองลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ แต่ละเกมเนี่ยมันจะมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ มันขึ้นอยู่กับการที่ Developer เนี่ยเขาพัฒนาเกมในลักษณะรูปแบบไหน ถ้าดูให้ดีเนี่ยตัว Call of Duty Warzone เนี่ยการโหลดเหมือน M2 เนี่ยมันจะเร็วกว่านะครับ ในขณะที่ M4 กำลังประมวลผลอยู่ แต่ว่า Call of Duty Warzone เนี่ยตัว M2 เนี่ยมันโหลดไปเร็วกว่าเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่โดดร่มนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้มันโดดมาแล้วตัว M2 เนี่ย ในขณะที่ M4 ยังประมวลผลและเพิ่งโดดมานะครับ แสดงว่าการโหลดตัวเนี้ย Call of Duty Warzone เนี่ย M2 มันถูก Optimize มากกว่า แต่ว่า M4 ถ้ามีการ Optimize เกมในอนาคตก็อาจจะเร็วกว่าครับ ต่อไปเรามาลองดูการ Copy ข้อมูลจริง ซึ่งเป็นวิดีโอไฟล์โปรเจกต์จาก SanDisk Extreme เวอร์ชัน2 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้มันมีความเร็วในการอ่านและเขียนตามสเปคเนี่ยอยู่ที่ 2,000 เมกะไบต์ per sec นะครับ แล้วก็เราจะใช้สาย Thunderbolt ของ Orico นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้ผมจะมีลิงก์เป็น Affiliate Link ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ใครต้องการสนับสนุนช่องของเราโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะช่วยคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะครับ มันจะมีคอมมิชชั่นเล็กๆ น้อยๆสำหรับคนที่ซื้อนะครับ แต่ใครไม่ซื้อคลิกเฉยๆก็ได้ครับ เดี๋ยวมาลอง Copy ไฟล์ตั้งแต่โปรเจกต์แรกเลยนะครับ ตัวนี้จะมีขนาดทั้งหมด 47.6 GB นะครับ เราได้ถ่ายวิดีโอตรงนี้ไว้ผ่าน Sony A7 IV จากนั้นเราจะทำการ Copy ครับ แล้วลองดูว่าความเร็วในการใช้งานจริงเนี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยวช่วงท้ายของวิดีโอเนี่ยเราจะมี benchmark ให้ดูครับ วิธีง่ายๆก็คือหลังจากที่ Copy SanDisk Extreme เนี่ยต่อเข้ากับ USB-C ของ iPad Pro Chipset M4 นะครับ แล้วลองดูว่าทันทีที่กด Paste แล้วเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่ เราจะจับเวลาให้ดูด้วย iPhone ครับ มาเริ่มกันเลยครับ การ Copy ไฟล์จริงๆ จาก SanDisk Extreme เนี่ย มันจะเป็นตัวบอกว่าจริงๆ แล้วประสิทธิภาพของการ Copy ไฟล์ของ iPad แต่ละรุ่นเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราลองจาก iPad Chipset M4 ก่อน เป็น Wi-Fi ขนาด 512 GB ตัว Disk เนี่ยเป็น SanDisk Extreme เวอร์ชัน2 นะครับ ที่มีขนาด2 TB เรา Copy ไฟล์แล้วก็ลอง speed เวลาดูนะครับว่าหลังจากที่เรา Copy จริงๆ แล้วเนี่ย ตัวโปรเจกต์ของเรามันจะใช้เวลา Copy จากตัว Hard Disk ไปสู่ตัว iPad Pro Chipset M4 เนี่ย SSD ไปสู่ M4 เป็นเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยความเร็วในการ Copy มันจะมีผลในการทำงานของเราในการ Edit วิดีโอนะครับ ก็ใกล้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะเป็นเท่าไหร่ ประมาณนี้เลยครับ 57.91 วินาที อันนี้จะเป็นไฟล์ขนาด 47.6 GB นะครับ ความเร็วเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 821 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ถือว่าเป็นความเร็วที่เร็วใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองอีกโปรเจกต์หนึ่งครับ ขนาด 33 GB กว่าๆนะครับ เช่นเดียวกันก็คือเลือก Copy จากตัว SSD SanDisk Extreme จากนั้นไปลอง Paste แล้วก็ลองจับเวลาดูว่า 33 GB กว่าๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เราจะได้เห็นข้อเปรียบเทียบระหว่าง 2 โปรเจกต์นี้นะครับ ว่าความเร็วในการ Copy ทั้ง 2 โปรเจกต์เนี่ยเมื่อเอามาหารเฉลี่ยแล้วเนี่ยความเร็วมันจะอยู่ที่เท่าไหร่กันแน่ การที่เรา Copy ทั้ง 2 ขนาดเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าถ้าขนาดของโปรเจกต์มันมีค่าต่างกันเนี่ยความเร็วในการ Copy มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 43.8 วินาที เดี๋ยวเรามาลองคิดค่าเฉลี่ยกันครับ ค่าเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 761 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ คราวนี้มาถึงคราวของ iPad Pro Chipset M2 กันบ้างครับ เรามาลองดูว่าเมื่อเปลี่ยนเป็น Chipset M2 แล้วเนี่ยความเร็วในการ Copy ทั้ง 2 โปรเจกต์จะต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับ เริ่มจากการที่เราเอาตัว iPad Pro Chipset M2 เนี่ยมาต่อก่อน เดี๋ยวลองล็อกอินก่อนนะครับ คราวนี้ก็มาถึงคิวของ iPad Pro Chipset M2 ครับ ลอง Copy โดย Copy จากตัว SanDisk Extreme เวอร์ชัน2 เหมือนเดิม ขนาดของโปรเจกต์ก็จะแยกเป็น 2 โปรเจกต์เหมือนเดิมให้ดูครับว่าเทียบกันแล้วเนี่ยจะมีความเร็วในการ Copy ต่างกันเท่าไหร่ วิธีการเช็คเนี่ยก็สามารถที่จะเปิดตัวไฟล์แอปของ iPad OS นะครับ จากนั้นก็เลือก Get Info ได้ จะสังเกตเห็นคำว่า Size ตัวขนาดโปรเจกต์เนี่ยจะอยู่ที่ 47.6 กิกะไบต์ กิกะไบต์เนี่ยจะเท่ากับ 1,000 เมกะไบต์นะครับ เวลาหารลงมาแล้วเนี่ยเราถึงเห็นว่ามันจะเป็นความเร็วในหน่วยของเมกะไบต์ที่เราคำนวณให้ดูครับ คราวนี้ก็ถึงคิวของ iPad Pro M2 แล้ว มาลองเริ่มกันเลยครับ เช่นเดียวกันครับ กดเริ่มแล้วก็กด Start ตัว Timer นะครับ จับเวลา จากนั้นก็แท็บตรง Progress ที่มันเป็นไอคอนตรงกลาง เพื่อที่จะดู Progress แล้วก็เราทำการเพิ่มความเร็วของวิดีโอไป จะได้ไม่เสียเวลาในการรับชมนะครับ มาดูซิว่าความเร็วของ iPad Pro Chipset M2 เนี่ย มันจะทำได้เร็วกว่าหรือช้ากว่า M4 ครับ ในขณะที่ความเร็วของ M4 อยู่ที่ประมาณ 57 วินาที แต่ M2 เนี่ยมันใช้เวลาไปทั้งสิ้น 1 นาที 4 วินาที หรือว่า 64.31 วินาทีนะครับ จะใช้การคำนวณตัวนี้ออกมาเป็นความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 740 เมกะไบต์ต่อวินาทีครับ เรามาลอง test โปรเจกต์ที่ 2 เลยครับ 33.35 กิกะไบต์ เช่นเดียวกันครับ เราจะใช้โปรเจกต์แบบเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็เริ่ม Copy จาก SanDisk Extreme มาเก็บไว้ในตัว iPad Pro Chipset M2 ครับ เราก็ลองแบบเดียวกันครับ ลองคลิก Paste แล้วก็เริ่มจับเวลากันเลย ผลการทดสอบในไฟล์ที่เป็นขนาดเล็กกว่า 33.35 กิกะไบต์เนี่ย เราจะเห็นว่าเวลาเนี่ยมันอยู่ใกล้เคียงกับ iPad Pro Chipset M4 มากเลยครับ ช่วงท้ายๆเนี่ยเราจะมีการทดสอบแบบละเอียดโดย Jazz Disk Bench นะครับ ยังไงลองตามดูกันครับ ในส่วนวิดีโอนี้เราจะมาลองให้ดูโปรแกรม Geekbench 6 กันนะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่ใช้ในการทดสอบ Benchmark ตัวแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหน ก็จะใช้ Geekbench 6 ในการทดสอบกันครับ ตัวทดสอบเนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่ตั้งแต่ CPU Benchmark นะครับ เรามาเริ่มตัวแรกกันเลยครับ คือทดสอบความเร็วของ CPU ซึ่งการทดสอบตัวนี้เนี่ยมันจะมีทั้ง Single Core และ Multi Core นะครับ แยกให้ดูนิดนึง Single Core เนี่ยมันจะมีแอปพลิเคชันบางอย่างที่ไม่ได้ใช้ความเร็วในการประมวลผลแบบหลาย core ก็คือใช้แค่เหมือนกับมี CPU แค่ 1 เดียวนะครับ ในขณะที่ตัวฮาร์ดแวร์เนี่ยทำได้เยอะกว่า แอปพลิเคชันบางอย่างเนี่ยยังรันแบบ Single Core อยู่นะครับ ในขณะที่แอปพลิเคชันใหม่ๆเนี่ยจะรันแบบ Multi Core จะได้ใช้ประสิทธิภาพของตัวฮาร์ดแวร์ได้เต็มที่นะครับ แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าแอปพลิเคชันไหนบ้างที่รันแบบไหน บางแอปที่รันได้ Single Core เนี่ยก็จะใช้ความเร็วของตัว Single Core Benchmark เนี่ยได้เยอะกว่า เห็นไหมครับ ตัวนี้ iPad Pro Chipset M4 เนี่ยรันเสร็จเรียบร้อยแล้ว Single Core อยู่ที่ 3,689 ในขณะที่ Multi Core อยู่ที่ 13,339 เลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าเร็วมากๆ แล้วก็ทาง Apple เนี่ยได้ลอง test แล้วก็เคลมดูแล้วว่าเร็วพอๆกับ Desktop CPU ของทาง Intel หลายๆตัวเลยครับ ส่วน iPad Pro Chipset M2 เนี่ยยังรันไม่เสร็จเดี๋ยวรอเขาหน่อยครับ เราจะเอาผลของ M4 มาลบ M2 นะครับ แล้วก็หารด้วย M2 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ความเร็ว Single Core เนี่ยจะเร็วกว่าอยู่ที่ประมาณ 42.3% ครับ ถ้าเทียบเป็น Multi Core เนี่ยจะอยู่ที่ 33.59% ซึ่งถือว่าเป็นความเร็วที่สูงกว่าพอสมควรเลยนะครับ การอัปเกรดจาก M2 ไปเป็น M4 เนี่ยในด้าน CPU ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ เรามาลองดู test ต่อไปครับว่าจะมี ผลความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นเราลองเลือกที่แท็บ Single Core นะครับ มันจะมีชาร์ตอยู่ว่า Single Core เนี่ยถ้าเทียบแล้วกับอุปกรณ์อื่นจะต่างกันยังไงบ้าง เช่นเดียวกันกับ Multi Core ครับ จะมีแท็บให้เราเลือกได้นะครับ เรา test CPU ไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาลอง test ความเร็วของ GPU กันบ้างครับ GPU เนี่ยน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่มีความแตกต่างของระหว่าง M4 กับ M2 นะครับ ชิปเซ็ตของ M4 เนี่ยผลิตด้วยเทคโนโลยีที่สูงกว่า และขนาดของนาโนเมตรเนี่ยน้อยกว่า node ในการผลิตก็เป็นเทคโนโลยีที่ใหม่กว่า เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของตัว CPU ชิปเซ็ต M4 เนี่ยถือว่า ดีกว่าชิปเซ็ต M2 มากพอสมควรเลยนะครับ นี่เป็นสาเหตุหลักว่าทำไมผมถึงอัปเกรดจาก M2 เป็น M4 หนึ่งในสาเหตุก็คือเพื่อที่จะรีวิวนะครับ เพราะฉะนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เอาละครับ เราได้ประสิทธิภาพของตัว GPU ระหว่าง M4 กับ M2 ออกมาแล้ว ความแตกต่างก็อยู่ที่ประมาณ 16.7%อันนี้ก็ถือว่าแตกต่างกันไม่มากตามที่ผมคาดไว้นะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าการประมวลผลเนี่ยได้ดีมากขึ้นครับ โดยเฉพาะการมีฮาร์ดแวร์ Ray Tracing ช่วยในแอปพลิเคชันกราฟิกได้ครับ ในส่วนต่อไปเราจะมาลอง Geekbench ML นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ในการ test Machine Learning โดยจะมีวิธี test อยู่ 3 แบบ คือใช้ CPU GPU และก็ Neural Engine ครับ ในวิดีโอแรกเนี่ยเราจะลองให้ดูว่าถ้าใช้ CPU ล้วนๆเนี่ยการประมวลผล Geekbench ML เนี่ยมันจะมีสกอร์อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เราจะทำการเร่งความเร็วเหมือนกับวิดีโอก่อนหน้านี้ เรามาลองลุ้นกันครับว่า CPU ไหนจะเร็วกว่า ผลการทดสอบก็ออกมาแล้วครับ ตามภาพก็คือ CPU ที่ใช้ M4 เนี่ยเร็วกว่า 35.68%นะครับ คราวนี้เราจะมาลองทดสอบอีกแบบหนึ่งโดยใช้ GPU ครับ ดูซิว่าความเร็วของ GPU เนี่ยทั้ง 2 รุ่นจะมีความแตกต่างกันที่เท่าไหร่ M4 เนี่ยเร็วกว่าอยู่แล้วครับ ก็ผลออกมาที่ 28.83%อันนี้คือการใช้ GPU หรือว่ากราฟิกในการประมวลผลนะครับ อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นการทดสอบโดยใช้ Neural Engine ของแต่ละ CPU กันครับ ก็คือเราจะใช้ชิปเซ็ต M4 กับ M2 เหมือนเดิมนะครับ แต่คราวนี้เราจะใช้หน่วยประมวลผลด้าน Neural Engine โดยเฉพาะ ผลการทดสอบ M4 เนี่ยมันก็มีความเร็วอยู่ที่ประมาณ 26.9%ครับ เมื่อเทียบกับชิปเซ็ต M2 นะครับ ในส่วนต่อไปนี้เราจะมาลองแอปพลิเคชันชื่อ Jazz Disk Bench เพื่อดูว่าขนาดของไฟล์ต่างๆกันเนี่ยจะมีความเร็วในการทดสอบแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะเริ่มจากทดสอบแบบ Standard ก่อนจะเห็นว่า M4 เร็วกว่านะครับ อันนี้ทั้ง 2 แบบ จากนั้นเราลองขนาด 10 GB จำลองว่าไฟล์ขนาดไม่ใหญ่มาก ลองดูแล้วเนี่ยเหมือนกับ M2 จะเร็วกว่าครับ คราวนี้เราลองเพิ่มไฟล์มาเป็นขนาด 15 GB แล้วลองทดสอบดูว่าแบบไหนจะเร็วกว่านะครับ ขนาดของไฟล์เนี่ยจะมีผลต่อความเร็วในการ Copy ด้วยนะครับ รอบนี้เนี่ย M4 เร็วกว่านะครับ M2 ตามมาทีหลัง ลองรอบที่ 2 ดูซิว่า 15 GB เนี่ยจะต่างกันสักแค่ไหนครับ เริ่มเลยครับ รอบที่2เนี่ยเหมือน M4 จะช้าในช่วงแรกนะครับ M2 จะรันมาได้เร็วกว่า แต่สุดท้ายแล้ว M4 เนี่ยมันจะจบได้เร็วกว่าครับ เสร็จก่อนนะครับ เราลองเพิ่มไฟล์คราวนี้มาเป็น 20 GB ดูครับ สาเหตุที่เราลองรันหลาย ๆ แบบให้ดูเนี่ย เพราะว่าสุดท้ายเดี๋ยวจะเห็นตอนที่ 100 GB นะครับ จะเห็นว่า M2 เนี่ยมันมีความแตกต่างกับ M4 แบบชัดเจนครับ อันนี้ 30 GB แล้วครับ ขนาดไฟล์ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการที่จะรันให้มากขึ้นนะครับ speed วิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะเร็ว สังเกตดูกราฟของ M4 ครับ ยิ่งขนาดไฟล์ใหญ่มากๆเนี่ยมันจะมีความช้ามากขึ้นนะครับ ต่างกับชิปเซ็ต M2 ที่ค่อนข้างจะคงที่มากกว่า รอบที่ 2 ลองรันดูอีกครั้งหนึ่งครับ สังเกตดูนะครับ M4 มันจะช้าหรือเร็วกว่า เห็นไหมครับ M2 เนี่ยกลายเป็นว่าถ้าขนาดไฟล์ใหญ่กว่า 30 GB เนี่ยดูเหมือน M2 เนี่ยกลับรันได้ดีกว่า M4 แสดงว่า Storage ของ M4 เนี่ยอาจจะมีการทำ caching นะครับ อาจจะมีการใช้ cache ที่มีจำนวนจำกัด แล้วเราจะเห็นความเร็วที่มากกว่า 15 GB เป็นต้นไปเนี่ย cache ของ M4 เนี่ยทำงานได้ไม่ดีนะครับ ไม่เหมือนกับชิปเซ็ต M2 อันนี้เป็นข้อที่ผมคิดว่าหลายคนอาจจะไม่คาดถึงนะครับ คิดว่า Storage เนี่ย M4 ยังไงก็น่าจะเร็วกว่าอยู่แล้ว แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยกลายเป็นว่า M2 สามารถที่จะรันได้เร็วกว่านะครับ ลองอีกรอบหนึ่งครับ และดูชาร์ตอีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตเห็นชาร์ตว่าเป็นยังไงบ้างครับ มีความคงที่มากน้อยแค่ไหน M2 เนี่ยบางช่วงมีการเพิ่มความเร็วในการ write มากขึ้นนะครับ ในขณะที่ M4 เนี่ย write ได้พักหนึ่งแล้วก็หยุด พักหนึ่งแล้วก็หยุด กราฟก็เลยเป็นเหมือนฟันปลาแบบนี้นะครับ คราวนี้เราจะมาลองดูอีกครั้งนึงครับ test สุดท้ายจะเป็น 100 GB ครับ แล้วลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมคิดว่ายังไงก็ M4 แพ้ M2 แน่นอนครับสำหรับตัว Benchmark ตัวนี้นะครับ ความเร็วในการทำ Benchmark มันอาจจะขึ้นอยู่กับตัวแอปพลิเคชันด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าความแตกต่างของตัวชาร์ตเนี่ยมันทำให้เรามองเห็นว่ามันมีpattern บางอย่างของชิปเซ็ต M4 อยู่นะครับ เป็นไงบ้างครับ ในการทดสอบวิดีโอครั้งนี้เนี่ยยังไงก็น่าจะได้ประโยชน์ให้กับหลายคนได้ดูว่าประสิทธิภาพของ Storage ทั้ง 2 รุ่นต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรา แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะติดตามวิดีโอเราในวิดีโอถัดไปได้ครับ ใครต้องการสนับสนุนก็สามารถที่จะคลิกด้านล่าง เพื่อที่จะสนับสนุนผ่านลิงก์ที่เป็น Affiliate Link Shopee ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ